อันนั้นต้องรำที่ไม่รำ
อย่าเพิ่งกลับนั่งก่อนนั่งก่อน
นะ
ขอแปดนาทีค่อยกลับ
นะขอแปดนาที กระโดนอยู่เนาะ
ขอแปดนาที
กระโดนมันกระโดน
เขามาขวยหมดได้นั่นมองหันขวยหมด <laughs> เอฟ ซี
นั่นวะมีคนโทรตามอีกละ
โอ้โหมีคนโทรตาม
อะไรเอฟซี
สวัสดีค่ะเอฟซี
มาบาดน้องหญิงทั้งที่ยังมาโทรตามกัน
เอฟซี จากสุรินทร์นะคะอำเภอโนนนารายณ์นะแม่เนาะ
จ้า
พอดีมาตั้งแต่บ่ายสอง
เออ
บ่ายโมงกว่าๆเนี่ยเนี่ยค่ะว่าสิมาเบิ่งงานพอดีมีธุระต้องกลับสุรินทร์โนนนารายณ์
เบิ่งกับพิตะมวนนะโผด
ค่ะ แต่
งานเพิ่นใหญ่แห้ง
งามกันดีจัดดีใจ
ใหญ่แห้ง
หืมบ่เป็นหยังโอกาสหน้าก็มีแม่
เบิ่งสุบานแถวไทเฮาไปเบิ่งน้ำลูกน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ไปเขตสุรินทร์เขตโนนนารายณ์เขตรัตนาก็ตามเบิ่ง
หลาน
ค่ะ
แต่ไอ้ในนี่ก็เบิ่งอยู่มาอุทุมพร
จ้ะ
เขตอุทุมพรนี่โพธิ์ศรีนี่ก็เบิ่งตลอด
เป็นหยังคือฮักอุ๋งอิ๋งแม่
โอ้ยก็หักแล้วเนาะ
งามแล้วเนาะ คนงามคนสวย
คนบ่แม่น
คน
<laughs>
บ่แม่นคนคนนิสัยดี
นิสัยดี
อื
เด็กหน่อยแบบหูความแห้งสิแหม่
ม ค่ะ ค่ะ
ก็สิสอบ เสียงก็ดี
ค่ะ ตัวจริงน่ารัก
รำก็ม่วนร้องเพลงก็ม่วน
แล้วก็เวลา
ก็เลยสอบเสียงเขาไหม
อยู่บ้านนี่บ่ได้บ่ได้ อั่น เวลาบ่ได้ไปเฮ็ดงานหรือว่าเวลาชีวิตปกติ
นั่งโทรทัศน์เบิ่งจนนอนหลับ
เวลาไปงานกับเบิง
เบิ่งในโทรทัศน์
เบิงเบิงเบิงก็ได้สาวหน่อยเป็นบันแพง
เวลาอยู่บ้าน เวลาอยู่บ้านปกติก็คือเด็กน้อยบ้านเราปกติ
อืมแม่น
อืม
สุกลุกซิกเล็กคือเก่า
เออ
เขา
แล้วถึงเวทีแล้วจะไปเด็กคนนั้นมา
นางไม่ ไม่ลืมตัว
แม่น
ค่ะ
เป็นเป็น
น่ารักตามประสา
แม่นดีแหละ
เป็นเด็กดีตลอด
จ้ะ
แมงแมงตก มานั่งพี่
เป็นเด็กดีดีแหละ อีหล่า
<laughs> นะคะ โอ้ไผล่ะโทรถาม <laughs> โอ๊ย โอ๊ย ใจเย็นๆรอก่อน
เหรอ
ธุระสำคัญด่วน นะคะ
พอจะเฮือนติคือ
แม่
ฮะ
<laughs>
ตั้งสี่อยู่บ้านนี้อยู่
บ้านนู้นบอกกลับเลย
บ้านนี้อยู่บ้านนี้
กำลังจะกลับไม่ต้องตามบอก
จะกลับ
ค่ะ
มาที่เรา
มาเจ้าของก็มานะ
มาที่เราไปอยู่ให้หมดโคก
อย่าไปยืนใกล้ขวยหมดเด้เข้ามา <laughs>
มาเดี๋ยวเมื่อเร็ว
ค่ะ
มาเป็นหยังเจเดือน
ได้ลง YouTube นะ
จ้า
แล้วดูตัวเองในช่องด้วยนะคะ แม่มาบ้านอุ๋งอิ๋งอ่ะ แม่โชคดีแล้ว
โชคดีสาธุสุขดี
สวัสดีสวัสดีสาธุ
จริงๆค่ะ
ลูกหลาน
เดี๋ยวนี้นะ
แฟนครับมุ้งอิง
ค่ะ
มามามาเลยมานี่มา
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อวันที่สิบเจ็ดนี่สิได้มา
ไปสัมผัสเนี่ย
โช
อยู่ใกล้มาเลยกระดันจนมา
โชคดีแล้วค่ะ ได้มาบ้านอีหล่า
จ้า
หลาน้อย
<laughs>
อยู่ใกล้ปานใดก็ได้มาเห็น
ค่ะ มาเห็นบ้านหนองคูแล้วเป็นจั่งใดคะ
แต่เออเป็นตะมวนดีล่ะเนาะ
โอ้ยเป็นตะมวนตะมวนเป็นตาศักดิ์สิทธิ์อยู่ว่า
บ้านน้องควรคู่เพิ่นเป็นตะมวนดีอยู่เจริญบ้าน
จ้า
สิทธิ์เนาะ
เพิ่น
วัด วัดเป็นจั่งใดวัด
วัดก็เพิ่นก็ดีของเพิ่น
มัน มันงามดี
เออสวยเพิ่น
จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
เฮ็ดดีของเพิ่นโบสถ์เพิ่นก็งามเนาะโบสถ์เพิ่นก็งามหลานโทรตาม
บ่
งานโทษา
วัดเพิ่นก็งามจ้ะว่า
อำเภอโนนนารายณ์
แล้วอยากเห็นเรื่องลูก
ยาก
อ่ะแล้วเบิ่งในเฒ่าๆแล้วมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออสิมาแล้วแหละใกล้สิมาแล้วใกล้สิไป
บ่ได้
ดูภาพค่ะให้ภาพบรรยาย
เมื่อแล้ว เอากัน
ดู ดูเพิ่นมีความ
ลูก
เออเอออยู่น้ำนั่นนั่นแหละ
นั่นนะเปิดเด้เห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะมาเห็นตัวจริงเสียงจริงแล้ว
เพิ่นมีความสุขค่ะเพิ่นมีความสุข ทุกคนมีความสุขแม่เอ่อ
จ้ะ
งาน งานกฐินกับงานใหญ่ หนึ่งพฤศจิกายนนะแม่นะ
อืม
เตรียมตัวไว้
อืมปีหน้านะ
อีก พฤศจิกายนเดือนสิบสองนะ
พฤศจิกา
พฤศจิกากับปีหกเจ็ดนี่นะปลายปลายปลาย
แม่นปลาย
ปีนี้ค่ะ
ปีปลาย
ปี
ปีน่ะ
ปีเออ
นี้ เตรียมไว้กฐินใหญ่ เดี๋ยวจะจัด
กฐินใหญ่ก็เฮ็ดเสื้อแจกแน่
นั่นนี่
ใช่
เฮ็ดเสื้อแจกนำแน่เด้อเฮ็ดเสื้อน่ะ
จะจัดให้ดี จะจัดให้ดี แม่หน่อยบอกจะจัดให้ดีกว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวนาน
จ้ะ
เราจะสมนาคุณ เอฟ ซี เยอะแยะค่ะ นะคะ นั่นล่ะ บุญกฐินแห่งบุญใหญ่นะแม่เนาะ
แม่
จ้ะ
แม่ อืม เอฟ ซี จากสุรินทร์เยอะแยะมากเลยนะ
อ๋อ
จากสุรินทร์มาเนี่ย มานี่ โนนนารายณ์เมื่อคืนก็มีเลยค่ะ เป็นพ่อฮัก แล้วมากินข้าวกินน้ำอยู่เนี่ย โนนนารายณ์ค่ะ เห็นบ่ จากสุรินทร์มาเยอะนะ ขอบคุณมากๆ
มาจะรอไส้แดงกับมีพูด
วันนุ่งล่ะ
ครับ ค่ะ คือถึง ถึงสิมามื้อนี้ อั่น บ่ได้เบิ่งอีหล่าเล่น แต่ก็บ่ซีเรียสแม่นบ่แม่
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว
ค่ะ
สามีก็พอใจแล้วค่ะ
เห็นไหม
เห็น
บ้านธาตุ
เพราะว่า
แล้ว
กับบ้านน้องผางเนาะ
ค่ะ
ก็สิสุรินทร์เฮา
แม่เพิ่นมีธุระต้องกลับบ้านด่วนนะคะ
แล้วเพิ่น สิไปอยู่มั้ง
อืม
เขาโทรตามนะคะ
เออ
แต่ทุกคนก็ไม่เสียใจไม่ผิดหวัง
โอ้ได้มาหอดเลย
ค่ะ
พอได้มา
เดี๋ยวมาหอดมาเห็นแล้วก็ดีใจ
ได้ยินเสียงจริง
เห็นปะคะ นี่คือป้านางสัมผัส เอฟ ซี อย่าลืมดูตัวเองนะคะ
จ้ะ
อย่าลืมตัวเองในช่องนะคะ
จ้า ไป
ไปค่ะ
จ้าขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
มีลายายกลับเด้อลูกเด้อจ้าจ้าจ้า
เดินทางปลอดภัยด้วยแม่แม่ ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้าจ้า
มาได้หอดมาได้เห็น
สบาย
หวังว่าสิได้พ้อกันอีกเด้อแม่
จะมาต่ออีกเด้
จ้าได้พ่ออยู่แล้วแหละค่ะ
อ
อยู่แล้วจ้ากลับกันนะคะค่ะ
จะรอ
ความจริงก็อยาก
จะรอ
อยากอยู่ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะแวะมาค่ะถ้ามาแถวนี้ถ้ามีงานค่ะค่ะ
โอเคแล้วเจอกัน โอเค
จ้าโอ้
ขับรถเดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะเสียดายเสียดายหลาย
ไม่เป็นไร
ติดตามตลอดเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราต้องเจอกันอยู่แล้ว โอเค
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้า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 ขอบคุณค่ะ
ขอบใจนะ ค่ะค่ะ ส่ง เอฟ ซี นะคะ
ถ้าไม่มีธุระด่วนไม่กลับ
ไม่เป็นไร เราเข้าใจกัน พอดีมีธุระทางบ้านโทรตามธุระด่วนสำคัญนะคะ จริงๆเพิ่นมาตั้งแต่บ่ายสอง แต่ทุกคนก็ไม่เสียใจไม่ผิดหวังนะคะ บ่ผิดหวังบ่เสียใจนะคะ ได้มาเห็นแล้ว ได้มาถ่ายรูปคู่บ้านน้อง และแวะมานี่นะคะ ตามบ๊ายบายค่ะ โอ้ ขี้ ขี้ฝุ่นไงกลุ่ม บางทีรถบ่ขาซ้ายนะคะ รถไปในงานนะคะ บ๊ายบาย อำเภอโนนนารายณ์นะคะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ก็ไม่ได้อยู่ดูน้อง เอ่อ ขึ้นเวที แต่ก็ได้ไปวัดแล้วก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะ คือ แล้วก็บอกว่ามีงานแถวบ้านอยู่ เดี๋ยวก็สิได้เห็นอีหล่าอยู่ใกล้ๆไปเล่นแถวบ้านอยู่ คือมื้อนี้มีธุระจากทางบ้านโทร เอ่อ ธุระสำคัญเพิ่นก็เลยพากันต้องกลับนะคะ นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ป้านางได้จะลงคลิปให้ดูว่า เราอยู่หลังบ้าน เราก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆเฉยๆ ก็เป็นหูเป็นตา ดูแลทางหลังบ้านให้ดีที่สุดค่ะ หน้างานก็ให้พวกอีกทีมงานหนึ่งดูแลไป ลุยๆสู้ๆไปค่ะ เบิ่งกัน ทุกหน้าที่ ทุกแผนก ทุก ทุกคนสำคัญนะคะ ทุกคนที่รักน้องอุ๋งอิ๋ง ฮักคือกัน ฮักบ่แตกต่างกันนะคะ ก็ดูแล อันนี้พ่อศักดิ์ชัย <laughs> กับแม่ฮัก แล้วก็ อ่า พี่สาวแม่น้อยนะคะ ไอ้ดาวนะคะ พี่สาวแม่น้อยนะนั่งหันหลังอยู่นะ หัวแดงๆนะ พากันย้อมสีผมให้เพิ่นอยู่ค่ะ โมงเช้า อันนั้นพ่อศักดิ์ชัยนะคะ แล้วก็แม่ฮักบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ นะคะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำนะคะ บ่ข้ามโฆษณาให้กำลังใจทีมหลังบ้านด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ